ได้เวลาแล้ว ฤดูหนาว เริ่มสิเข้ามาเยือน แต่ว่าก็มีฮ้อนมีหนาว มื้อจั่งหนึ่งก็หนาว มื้อจั่งหนึ่งก็ฮ้อน ได้เวลาที่จะเอากระเทียมออกมาผึ่งมาตากแดด เริ่มสิแกะสิปลูกแล้วพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหลาย เฮ็ดให้มีกิน แค่ปลูกกิน ยายก็เลยสิเอาออกมาผึ่งแดด ก่อนสิแกะสิปอก มืดจักหน่อยพี่น้อง หัวก็ยังสวยๆ งามๆ คือเก่า โอ้ย มันเห่าเอียง หัวงามๆ พี่น้อง ยายก็จ่งไว้ส่ำนี้ บ่ปลูกหลาย ปลูกพอได้กิน หน้าหนาวเข้ามาแล้วก็เริ่มสิปลูกผักปลูกหญ้ากินแล้วจ้า ชีวิตบ้านนอกบ้านนา ตามประสา มีผักมี เริ่มปลูกผักกินแล้ว ดึงขึ้นไปใส่แดดให้ยายแหน่ ดึงตลอดขึ้นไปเด้อ มันเป็นหยังคือบ่แจ้ง มันถ่ายผ้าแสงบ่เฮา เออ นี่แล้ว ผึ่งแดดพี่น้อง แต่ว่าซุมสิไว้ถ้าเอาพันธุ์นี่ คันบ่เอาอันผงอีหยังก่อ อันซอกไหมพี่น้อง ขูดซอกใส่ไหม วิธีเก็บอันเอาไว้ถ้าทำพันธุ์ไหม กะซั่นแมงจ๋อเด้พี่น้อง บ่ใส่ก็บ่ได้ มันจ๋อ มันเว้า มันแวบเบิดเอาโลด นี่ล่ะพี่น้อง การเก็บการรักษาไว้ บ่ ได้แต่ปลูกเอาพันธุ์ ได้กินไปนำ ได้ซื้อก็ส่วนหน่อยแล้วพี่น้องเด้อ ยายก็สิปลูกนั่นล่ะ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง